มันไม่ได้อ่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับเราจะมาล่าท้าผีกันที่
พี่เห็นว่าเธอจะเรียกเสื้อสีขาวนะพี่
จังหวัดหนึ่งนะครับ
อะไรนะสีขาว
อยู่ทางใต้แต่สถานที่แห่งนี้เราขอไปเป็นความลับนะครับ ซึ่ง 10 ปีก่อนพื้นที่ตรงนี้นะครับ
ตัวไหนฉันส่งให้เธอไม่เห็นมีสีขาวสักตัวพี่โอ
พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นโรงพยาบาลร้างนะครับ
โรงพยาบาลล้าง
คือ
หรอชอบลายเสือ
ชาวบ้าน ร้านตลาดแถวๆนี้นะครับเขาก็เลย
พี่โอฉันงงว่าเธอสีขาวไหนเธอมองผิดไหมอะ
พบเจอกันบ่อยมากเป็น ผีรองเท้าเหลืองนะครับ
ผีรองเท้าเหลือง
ฉันส่งลายแอปเปิลไปให้เธออยู่นะ
ใช่ วันดีคืนดีนะครับ ก็จะเห็น
อ๋อก็สวยดี
รองเท้านะครับ เดินเดินไปเดินมานะ
ไม่ได้เอารองเท้ามาวันนี้
เดินไปเดินมาริมระเบียงนะครับ
อันแรกที่เป็นแอปเปิลอะ
ชาวบ้านแถวนี้เขาคือเขากลัวกันมากนะครับ
นี่ว่า
ก็คือปิดทิ้งร้างมา
อย่าเลย
ไม่น่ารักเหรอเชิ้ตแอปเปิลนั่นน่ะ
ประมาณ 10 ปีนะครับ สำหรับ
เดี๋ยวส่งเธอก็โดนฆ่าเหรอ
ผีสำหรับเหตุการณ์ของความเฮี้ยนนั้นนะครับ
เธอส่งตัวที่สามมาใหม่ดิ
เกิดที่ห้องพักห้องหนึ่งนะครับในโรงพยาบาล
ห้องพักห้องหนึ่ง 210หรือเปล่าครับ
ใช่ห้อง210นะครับ เกิดเหตุฆาตกรรม
ฆาตกรรม
คือ เกิดเหตุการณ์คือว่านะครับ
เนี่ยเหรอ
มีผู้ป่วยนะครับ มีหมูป่วย
ผู้ป่วย
หมูป่วยนะครับ แล้วก็กลางคืนคืนหนึ่งนะครับ มีคนเฝ้านะครับ เป็นเพื่อนของคนไข้นะครับ ใส่รองเท้าเหลือง
ใส่รองเท้าเหลือง
คืนดึกคืนนั้นเวลาเที่ยงคืนนะครับ ห้องผู้ป่วยข้างๆนะครับ เป็นโรคจิต <laughs> เข้ามาในห้อง 201 นี้นะครับ
เสร็จแล้วยังไงเอ่ย
อ๋อ ก็คือได้เกิดการต่อสู้
โอ้แบบมันสวยดี
เกิดการต่อสู้กัน
ตัวที่สามอ่ะ
เกิดการฆาตกรรมกันนะครับ
ตัวที่สามอ่ะโอเค
เสร็จศพผู้หญิงที่เขาว่ารองเท้าเหลืองนะครับ
ลายมาลายอ่ะโอเค
ครับ
พบในห้องน้ำนะครับ
พบในห้องน้ำ
แต่ตั้ง
ใช่
โดน
130เนี่ยว่า
เขาโดนขังหรือเปล่าครับ
ใช่ ศพอยู่ในสภาพนะครับ ตามคำให้การของเจ้าที่ตำรวจก็คือ
ปากพอง
ก้มหน้านะครับ
ครับก้มหน้า
อ๋อตัวที่สามสวยสุดพี่
คอโดนเชือดนะครับ
พอโดนเชือด
ส่งมา
พันผ้ามีผ้าคลุมไหล่นะครับ แต่ใส่รองเท้าสีเหลืองนะครับ
ล้อสีเหลือง
ตัวนี้น่ารักไหม
ผู้หญิงคนนี้นะครับ ผมคิดว่าเขายังไม่ได้ไปเกิดนะครับ
ยังไม่เปื่อย
ยัง
วิญญาณยังวนเวียนอยู่ที่นั่นไหมครับ
<laughs> วนเวียนอยู่รอบๆแต่คือที่เราถ่ายทำกันนี้นะครับเขาอาจจะวนเวียนอยู่รอบๆหลังเราก็ได้
ฉันชอบเลย มันมีเสื้อลายดอกไม้อีกตัวนี่ก็
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
เออตัวนี้โอเค
ลาน
ก่อนที่เราจะไปล่าท้าผีกันนะครับ
ลายดอกไม้นั่นนะ
เราต้องไปจุดธูปบอก
ได้เดี๋ยววิวโดนฉันฆ่า
ผีนะครับ บอกผีหรือเจ้าที่บริเวณนี้นะครับ ว่า
อย่าพูด
ให้มาปรากฏหรือให้มาให้เรารู้สึกได้นะครับ
ไม่ โอ้โหลุกเหรอ
รู้สึกว่าผีรองเท้าเหลืองจะมือเย็น <laughs> มือเย็นมากเลย
มือเย็นมากอะ
ใช่ งั้นนะครับเราไป กับ ผู้ร่วมจะท้าผีจากทางบ้านวันนี้นะครับ
นี่สีสดใสหน่อย
ใครครับ
นี่ ผู้ร่วมล่าท้าผี
นี่ก็มี
สวัสดีครับ
ไม้สีมันก็สดใส
สองคนนี้นะ
ทีนี้ ใช่ใช่
ออสก่อนก็ได้ เฮ้ยสวยเมียไปสองหัว
ไม่เล่นด้วย
ฉัน
สรุปแล้วคุณได้ไปล่า ท้าผีเขาไหมครับ
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
ไหว
ไม่ไหวเหรอ
ไหวเงินรางวัลเยอะครับ
อ๋อมึงทำต่อเลยแล้วกัน
20 บาท
โอ้กลับดีกว่า
สรุปแล้วเราจะไปที่โรงพยาบาลร้างแห่งนี้เมื่อไหร่ครับ
ใช่เราเข้าไปกันเลยครับ
เข้าไปกันแล้วนะครับ
ใช่
โอเคนะครับ
ครับ